สวัสดีครับ เราก็มา สู่บทเรียนเรื่องของ การเลือกใช้สีแสงและเงานะครับ โดย สีแสงและเงาเนี่ยผมจะเริ่มต้นจากเรื่องของแสงก่อนนะครับ แสงเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยนะครับ เป็นการ รวมตัวกันของ แสงสีเนี่ยหลายๆสีนะครับ หรือ เราอาจจะบอกว่าแสงสีขาวเนี่ยมันเป็นส่วนประกอบของสีหลายๆสี โดยเราเรียกว่า สเปกตรัมนะครับ ทีนี้ส่วนประกอบเนี่ย หลายๆสีเนี่ยก็คือประกอบด้วย7สีนะครับ ได้แก่พวกม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงนะครับ โดยที่มีม่วงเนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่ามีค่าพลังหรือว่าความยาวคลื่นนะครับ ตาคนเนี่ยเห็นก็เป็นลักษณะของความยาวคลื่นนะครับ ความยาวคลื่นเนี่ย ของ สีม่วงเนี่ยมีค่าพลังที่มากที่สุดนะครับ พอมีค่ามากๆเนี่ย งั้นความยาวคลื่นของมันก็เลยจะสั้นนะครับ และพลังงานเนี่ยจะลดลงเรื่อยๆตามลำดับ ก็คือตามลำดับของสีจนกระทั่งมาถึงสีแดงนะครับ สีแดงก็คือมีความยาว ของคลื่นเนี่ย ยาวที่สุดนะครับ แต่ว่ามีค่าพลังงานต่ำนะครับ ทีนี้ ในช่วงที่เราเห็นเนี่ยที่ตาคนเราเห็นเนี่ยนะครับแสงเนี่ยแสงที่เรามองเห็นเนี่ยเขาเรียกว่า visible light นะครับ visible light เนี่ยก็คือเป็นลักษณะของสเปกตรัมที่เป็น7สีเนี่ยนะครับ เสร็จแล้ว เป็นช่วงที่มี ความยาวคลื่นที่คนมองเห็นนะครับ ซึ่งถ้าเราเรียงตามลำดับเนี่ย เราก็มักจะเรียงตามลำดับ เช่นจาก radio wave นะครับ ก็คือพวกคลื่น FM AM เนี่ยจนถึงแกรมมานะครับ ในช่วงนี้นะครับ ทีนี้ช่วงที่คนเรามองเห็นเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าช่วง visible light นะครับ หรือเป็นค่าสเปกตรัมนะครับ ทีนี้ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเนี่ยปรากฏการณ์หนึ่งที่เราจะเห็นเนี่ยก็คือ ปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งกินน้ำเนี่ยก็เกิดจากสเปกตรัมของแสงสีขาวนะครับ ที่มันทำการหักเหกันในอากาศ เหมือนกับภาพของ ปริซึมในภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยก็คือแสงสีขาว พอวิ่งผ่าน เช่นปริซึม เกิดการหักเหของแสงนะครับทำให้คลื่นความยาวมันเปลี่ยน นะครับเราก็เห็นเป็นสีต่างๆปรากฏการณ์ในธรรมชาติเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะของ แสงวิ่งผ่านชั้นบรรยากาศนะครับผ่านไอน้ำผ่านก้อนเมฆนะครับหักเหก็เกิดเป็นสเปกตรัมของแสงสีขาวเกิดขึ้นเราก็เห็นเป็นสีนะครับ ทีนี้ในแสงเนี่ยก็จะมีลักษณะที่เกิดขึ้นก็คือ2อย่างก็คือ1คือแสงธรรมชาติและแสงประดิษฐ์นะครับ แสงธรรมชาติเนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นแสงที่เกิดจากแหล่งกำเนิด โดยตรงเลยก็คือดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็เกิดจากการสะท้อนของดวงอาทิตย์ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ แสงธรรมชาติที่เกิดขึ้นครับ ซึ่งเราก็เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับเช่น การ ย้อนแสงนะครับแต่ถ้าย้อนแสงเนี่ยมันจะเกิดเป็นลักษณะของภาพเป็น รูปร่างก็คือเป็นสีดำใช่ไหมครับเราต้องมีการชดเชยแสง มันก็จะเกิดเป็นภาพที่สวยงามนะครับ ต่อมานะครับก็คือแสงประดิษฐ์นะครับแสงประดิษฐ์ก็เกิดขึ้น จาก การที่มนุษย์เนี่ย สร้างแหล่งกำเนิดแสงเทียมนะครับเช่น แสงเทียนนะครับหรือแสงจากขดลวดก็ออกเป็นสีส้มใช่ไหมครับหรือแสงแฟลชอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็เกิดจาก แหล่งกำเนิดแสงเทียมนะครับประเภทต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็จะเกิดจากแหล่งกำเนิดที่เป็นมนุษย์เป็นผู้สร้างขึ้นแล้วเราก็เลียนแบบจากธรรมชาตินะครับซึ่งเราข้อดีก็คือเรากำหนดความเข้มของแสงได้โดยตรงใช่ไหมครับยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ก็คือใช้ลักษณะของ แหล่งกำเนิดแสงที่เป็นลักษณะของอิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นเนี่ยก็การควบคุมทั้งแสงทั้งสีเนี่ยมันก็ทำได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้เราลองมาดู ตัวอย่างของ แสงนะครับที่ตกกระทบกับวัตถุนะครับหรือสินค้าที่เราต้องการถ่ายนะครับหลักๆโดยสรุปก็คือมีลักษณะ ที่เราใช้บ่อยๆเนี่ยนะครับ6แบบ1ก็คือ แสงด้านหน้านะครับก็จะเป็นลักษณะของแสงแข็งหรือ hard light นะครับ แสงก็ฉายไปที่ตัวแบบโดยตรงนะครับ รูป ซ้ายบนนะครับต่อมาถัดกันนะครับ ก็เป็นขวาบนนะครับก็คือ แสงลักษณะที่ เขาเรียกว่าแสงด้านหลังนะครับฉายมานะครับก็จะเกิดเป็นเงาเกิดขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น แถวที่2นะครับทางซ้ายก็จะเป็นแสงเฉียง หน้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะที่เราใช้กันบ่อยนะครับ ก็คือเช่นใช้ถ่ายสินค้านะครับแสงก็จะมีความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นแต่ ก็จะมีลักษณะการเกิดเงาฝั่งที่ไม่ได้ถูกแสงนะครับก็อาจจะต้องมีการใช้ เป็นลักษณะของไฟดวงที่2ขึ้นมาเพื่อชดเชยแสงทางด้านที่เป็นเงานะครับแต่ว่าโดยทั่วไปแล้วในการถ่ายวัตถุเนี่ยเราก็ต้องการให้เกิดเป็นข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่ง มืดลงหน่อยนึงเพราะต้องการให้เกิดมิติใช่ไหมครับงั้นแสงเฉียงหน้าหรือภาพที่2ก็คือแสงเฉียงหลังเนี่ยเราก็จะใช้กันบ่อยๆนะครับ ต่อไปก็คือแสงด้านข้างนะครับอันนี้ก็มีลักษณะใกล้เคียงกันกับแสงเฉียงหน้านะครับเพียงแต่ว่าความสว่างที่เกิดขึ้นจากด้านหน้าเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับและภาพสุดท้ายนะครับขวาล่างก็คือภาพชดเชยแสงด้านหลังนะครับ ซึ่งจะชดเชยแสงด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็เพื่อที่ต้องการให้ภาพดูเป็นธรรมชาติหรือสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะแตกต่างกับแสงเฉียง แสงด้านหลังนะครับที่เป็นขวาบนนะครับ ก็คือ วัตถุเนี่ยมันก็จะมีความสว่างขึ้นนะครับเพราะว่าเราชดเชยแสงนะครับ อย่างนั้นเนี่ยโดยสรุปก็คือเรื่องของแสงเนี่ยจะเกิดขึ้น นะครับ ที่เราจะเอามาใช้เนี่ยก็เป็นลักษณะของ1ก็คือแสงที่ถูกสะท้อนฉายโดยตรงเข้าสู่วัตถุเนี่ยมันก็จะมีลักษณะ1ก็คือสะท้อน2ก็คือถูกดูดซับ นะครับ3ก็คือ แสงเนี่ย มีลักษณะที่ กล่าวโดยสรุปนะครับ แสงเนี่ย ก็เป็นสเปกตรัมนะครับที่เกิดจากแสงสีขาวเนี่ยก็คือประกอบไปด้วย แสงสีเนี่ย7สีนะครับซึ่งเราเห็นเนี่ยก็คือ ตามความยาวคลื่นของเขานะครับ แล้วก็มีลักษณะที่เราเอามาใช้ในงานถ่ายภาพเพื่อการโฆษณาเนี่ยก็คือใช้จากแสงเนี่ยที่มันสะท้อนลงวัตถุนะครับ หรือว่า ทะลุผ่านนะครับหรือถูกดูดซับด้วยพวกสี ที่มีลักษณะความเข้มแตกต่างกันนะครับดังนั้นเนี่ย เราก็ จะต้องเข้าใจเรื่องของการใช้แสงธรรมชาตินะครับเพื่อให้ภาพดูนุ่มนวลหรือใช้แสงประดิษฐ์นะครับเพื่อจะทำให้เกิด ความคมชัดของภาพนะครับ